วันนี้เราอยู่ใน King Legacy กันนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอน AFK ฟาร์มขนนกนะครับ ที่เป็นวัตถุดิบอันนี้นะครับทุกคน ซึ่งที่ฟาร์มของวัตถุดิบชิ้นนี้จะอยู่ที่เกาะสกายเปียเวล800 นี่นะครับ ต่อไปให้ใช้ Heal Source นะครับ จากนั้นให้ทุกคนใช้ที่นี่ทาร์กนะครับ แล้วก็มายืนตรงกลางมอนตรงนี้นะครับ จากนั้นเอาแบบ แล้วก็ตั้งค่ามาคลิปก่อนๆครับ ก็คือ Control Playback กับ ปุ่ม Recording กับเอา เมื่อกี้ผมกดไกลกระบาดครับ เดี๋ยวตั้งค่าใหม่ Control Playback อ่ะ ส่วนปุ่ม Record กับปุ่ม Playback ให้ตั้งเหมือนเดิมนะครับ ปุ่ม Record ตั้งมา F8 ลงมา F8 จากนั้น Skill X ครับทุกคน ถ้า ปุ่ม อะไรนะ ปุ่ม Playback ก็ให้ Control Shift Alternate P เหมือนเดิมนะครับมา พอ skill cooldown เสร็จปุ๊บก็กด F8 นะครับ จากนั้นให้กด Control Shift Alternate P นะครับทุกคน แค่นี้ก็ได้แล้วครับทุกคนคือที่เห็นในคอมแบบมันไม่ได้ยากอะไรเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าในโทรศัพท์ง่ายกว่าเยอะครับทุกคนถ้า แบบใครดูคลิปผมมาตั้งแต่ตอนแรกๆวิธีในคอมกับโทรศัพท์แบบเนี้ยในโทรศัพท์ใช้แค่ auto click เองครับบอกเลยในโทรศัพท์ง่ายมากครับ ช่วงนี้ผมที่ทำคลิปสั้นๆอยู่เพราะว่า งานผมค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวบอกเลยวันเสาร์อาทิตย์มีคลิปใหญ่แน่นอนครับ เจอคลิปหน้าครับ